หลังจากที่มังงะวันพีชในตอนล่าสุดได้มีการออกมาแล้วเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะว่ามังงะในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบ้างนะฮะ และโดยการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดมันเป็นเนื้อหาการย้อนอดีตของกษัตริย์ฮารานเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปก็น่าจะมีการเคลียร์ประเด็นนะฮะเกี่ยวกับกษัตริย์ฮารานที่ว่าทำไมเขาเนี่ยถึงได้ไปเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้โลกิเขานั้นก็ได้ว่ากษัตริย์ฮารานว่าไปเป็นสุนัขรับใช้ของรัฐบาลโลกซึ่งนั่นคือเรื่องราวที่เราได้เห็นว่ามันเนี่ยเป็นการบอกใบ้นะว่าในตอนนั้นกษัตริย์ฮารานเขานั้นได้เข้าร่วมกับรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ โดยที่เนื้อหาในตอนล่าสุดฮารานเนี่ยดูเหมือนว่าเขานั้นกำลังปวดหัวที่รัฐบาลโลกนั้นเข้ามาขัดขวางในตอนที่เขาเนี่ยออกไปเจรจาแล้วก็สร้างพันธมิตรกับเหล่าประเทศต่างๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนต่อไปเนี่ยก็น่าจะได้มีการเปิดเผยนะกษัตริย์ฮารานทำไมเขานั้นเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้ และก็ในตอนต่อไปก็น่าจะได้มีการเปิดเผยคำพูดท่านอีมเนี่ยเขานั้นพูดออกมานะว่าฮารานทำให้แผนการในการยึดครองเอลบาในอดีตนั้นไม่สำเร็จ โดยที่เรื่องราวพวกนี้นี่ก็น่าจะได้มีการเปิดเผยในตอนต่อไปเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเนื้อหาที่ย้อนอดีตโลกินี่ก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเนื้อหาในตอนต่อไป มันก็น่าจะเป็นการโฟกัสไปที่ตัวละครของโลกิซะมากกว่านะฮะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นในเนื้อหาการย้อนอดีตเนี่ยมันก็คือการที่โลกิเขานั้นเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กษัตริย์ฮารานนั้นได้ตายลงใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นในตอนต่อไปนั้นก็น่าจะโฟกัสไปที่ตัวละครของโลกิว่าทำไมถึงมีเรื่องราวที่บอกนะว่าเขานั้นฆ่ากษัตริย์ฮารานแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาที่บอกว่าโลกินั้นเป็นคนเลวเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นยังไงกันแน่นะฮะ เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดที่โลกินั้นเกิดมาเนี่ย โลกิเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่น่าสงสารมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในตอนต่อไปเนื้อหาการย้อนอดีตเนี่ยมันก็คงจะได้มีการเล่าเรื่องราวคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าในตอนต่อไปก็จะน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นการจบเนื้อหาการย้อนอดีตหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเนื้อหาการย้อนอดีตนั้นจบลงนั่นก็จะหมายความว่าเรื่องราวของโลกิมันก็จะได้มีการบอกเล่าแล้วก็เฉลยความจริงออกมาใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยน่าสนใจนะว่าในตอนนั้นโลกินั้นจะถูกปล่อยตัว ตามคำพูดของกาบานที่ขอปล่อยตัวโลกิหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดในตอนต่อไปนั้นได้ไม่กล้าปล่อยตัวโลกิ เราก็อาจจะได้เห็นการปูทางนะฮะเกี่ยวกับความสามารถที่แท้จริงของเจ้าชายโลกิเพราะว่าในตอนที่แล้วนั้นก็จะได้มีการปูทางโลกิเขานั้นเกิดขึ้นมาด้วยดวงตาที่เหมือนกับสัตว์ประหลาด และตั้งแต่โลกินั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยเขานั้นก็แข็งแกร่งแต่เกิดจนขนาดที่ว่าโลกิตกลงมาที่ Underworld นั้นก็ยังไม่ตายแถมโลกิที่เป็นเด็กแรกเกิดเนี่ยยังสามารถชนะสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ที่ Underworld ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในตอนต่อไปนั้นได้มีการเปิดตัวโลกิมันก็อาจจะได้มีการปูทางแล้วก็เริ่มได้มีการเปิดเผยนะฮะเกี่ยวกับความสามารถโลกิ ว่าทำไมเขานั้นแข็งแกร่งแต่เกิด แล้วก็ดวงตาโลกิมันมีความลับพลังอะไรที่มันซ่อนเอาไว้หรือไม่ซึ่งในตอนต่อไปนะอาจจะได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะได้มีการเล่าถึงอดีตของโลกิเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าโลกิกับประเด็นการขอแต่งงานกับลอร่าเนี่ยประเด็นนี้จะได้มีการพูดถึงในตอนต่อไปอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเนื้อหาในตอนต่อไปในเล่าอดีตจบจริงเนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าในตอนนั้นมันอาจจะได้มีการเล่าถึงเรื่องราวอีกฝั่งซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เมริจัว เพราะว่าในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเฉลยนะว่าที่เมริจัวเนี่ยที่มันลุกเป็นไฟในตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และถ้าเกิดพวกดราก้อนบุกไปที่เมริจัวจริงเนี่ยในตอนนี้จะมีเรื่องราวการต่อสู้แบบไหนเกิดขึ้นบ้างนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันอาจจะได้มีการเริ่มเล่าปูประเด็นใหม่เกี่ยวกับดวงตาและก็พลังโลกิว่ามันอาจจะมีการเชื่อมโยงกับคนยักษ์ในอดีตที่ว่าคนยักษ์ในอดีตอาจจะมีดวงตาเหมือนกับโลกิซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนยักษ์โบราณแล้วก็เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสายเลือดโบราณนะฮะที่มันได้มีการบังคับให้กษัตริย์เอลบาฟเนี่ยต้องแต่งงานกับสายเลือดบริสุทธิ์เท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่แน่นะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับจอยบอยคนก่อนอะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันนะว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบ้าง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ